แรปผีสุดหลอน มึงได้ยินไหม เสียงกระซิบเงาดำขยับเข้ามาใกล้หัวใจ เต้นแรงลมหายใจติดขัดหันไปอีกทีแม่งอยู่ตรงหน้าบ้านร้างกลางป่า ไม่มีใครกล้าเข้าแต่กูโง่ไปลองเพราะแม่งอยากเมาเปิดประตูช้าๆเสียงลมพัดเบาแต่แม่งแปลกว่ากูรู้สึกหนาวโถงทางเดินกลิ่นเลือดคลุ้งเงาสะท้อนเหมือนมีใครมองอยู่เสียงฝีเท้า ไม่ใช่ของกูแต่พอหัน หลังเจอเงาแม่งพุ่ง มึงได้ยินไหม เสียงกระซิบเงาดำขยับเข้ามาใกล้หัวใจ เต้นแรงลมหายใจติดขัด หันไปอีกทีแม่งอยู่ตรงหน้าห้องใต้ดิน แม่งเต็มไปด้วยศพกูจะหนีออกไปแต่ขามันล็อกเสียงเด็กหัวเราะ ดังข้างๆหูมึงเคยได้ยินไหม เสียงจากความมืด มือเย็นๆคว้าแขนกูแน่นภาพตรงหน้าคือหน้าคนแบ่งแม่งกระซิบว่า มึงมาตายที่นี่แล้วฉับเดียวหัวกูปลิวทั้งที กูตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมทั้งตัวเสียงโทรศัพท์ดังเบอร์แปลกที่หมู่ปลายสายกระซิบ มึงยังไม่ตายมึงคิดว่าฝันเหรอ กูยังอยู่ในนั้น จบเพลง มึงยังกล้าฟังตอนกลางคืนไหม แรปผีสุดหลอน มึงได้ยินไหม เสียงกระซิบเงาดำขยับเข้ามาใกล้หัวใจ เต้นแรงลมหายใจติดขัดหันไปอีกทีแม่งอยู่ตรงหน้าบ้านร้างกลางป่า ไม่มีใครกล้าเข้าแต่กูโง่ไปลองเพราะแม่งอยากเมาเปิดประตูช้าๆเสียงลมพัดเบาแต่แม่งแปลกว่ากูรู้สึกหนาวโถงทางเดินกลิ่นเลือดคลุ้งเงาสะท้อนเหมือนมีใคร